สวัสดีครับสวัสดีครับช่องนุ่มหล่อเอช Channel ครับผม สวัสดีไปยังเพจกรุงไทยแทรกเตอร์สาขารังสิตครับ พอหมอกเดินทางแล้วครับผม นี่ก็อยู่ที่ทำงานแอดมินเองครับ ปลายทางอ่ะจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ขายตามสภาพครับคันนี้ครับบ่ได้เฮ็ดสีครับ ลูกค้าแบบ บ่ต้องการเฮ็ดสีครับคันนี้ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ Kawasaki แปดสิบ รุ่นเจ็ดครับรุ่นนี้ ออกสองคันครับ อีกคันหนึ่งแปดสิบห้าครับ เลยไปเลย ลูก ขอบคุณลูกค้าหลายครับผม สองคันเลยครับ ทั้งแปดสิบห้าคันหนึ่งแล้วก็แปดสิบคันหนึ่งครับ เดี๋ยวพาชม โอ้โห เต็มคันเลยครับ นี่จะเป็นโฟล์คลิฟต์นะครับ โฟล์คลิฟต์ดูไซน์ครับจากประเทศเกาหลีครับ ห้างบริษัทกรุงไทยแทรกเตอร์เฮานี่เป็น ตัวแทนจำหน่ายครับ รถโฟล์คลิฟต์เนี่ย มีทุกรุ่นครับ สามตัน สองจุดห้าตัน เดี๋ยวพาไปชมครับนี่ทางนี้ครับ เป็นรถ มือสองครับ ไหลจากคันแรกเลยครับ ยังเหลืออยู่หนึ่งคัน อันนี้ บูมย่าพิเศษครับ สอง สาม นี่ครับ ปุงกีนาทีสามคิวครับเนี่ย อันนี้พิเศษครับปุงกีไง สี่คิวมั้งครับเนี่ย อันนี้ยกสูงประมาณ สี่เมตรตัว มูนี่ standard นาทีประมาณสามเมตรมั้งครับเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ ห้าขั้นครับ รุ่น standard มีห้า แล้วก็มี บูมเง่าอีกสองขั้นครับ ไปตักเข่าครับ มูนี่ตักหินตักไส้ตักมั่นตัก แร่ตัก กุงกีอันนี้เป็นที่นี่ครับ อันนี้กุงกีตักเข่าครับเนี่ย ไปตักเข่าเปลือกตักเข่า ไปอยู่ตามโล่งสีครับท่านนี่สิ กุงกีน่ะสี่หามั้งครับเนี่ย ไงครับ อ๋อ นี่ครับแนะนำกันนี่เลยครับ สวยงาม นี่ก็จะเป็นที่ใหญ่สุดครับ เพราะว่าเก้าสิบ ปุงกีโคตรใหญ่เลยโอ้โห แล้วก็ ฮิตาชิ เท่าไหร่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าขั้นครับ มีระเบิดเก้าขั้นครับ ตอนนี้ อันนี้รถ ลูกค้า เอามาคืนครับบ่มีคนใส่เขาจะเลยเอามาคืนครับเนี่ย เดี๋ยวหันมือได้ พร้อมเดี๋ยวสิประกาศขายครับคันนี้ครับ พี ซี ครับ พี ซี ร้อยยี่สิบ ขีดห้าครับ ซีเรียน สาม หกหกสามเจ็ด ลูกค้าขึ้นมาลูกค้าไม่ได้ใส่งาน ผมมีคนขับว่าท่าน ก็เลยขึ้นมา ส่วนสมิโตโมก็กำลังเอาไปซ่อมอยู่ครับไปเช็ค แล้วก็ เฮ็ดสีครับผมเฮ็ดตี เฮ็ดกุ้งกีให้ไหมครับ สิ้นกระบงสิ้นกระบอกครับเช็คให้ไหมเบิดเลย ไอ้สมิโตโมเอสเอสสองร้อยรุ่นหกครับ นี่ครับ มือนี้ออกขั้นหนึ่งครับเดี๋ยวมือออกอีกขั้นหนึ่ง ทั้งหมดสองขั้นครับ ไปลง ปลายทางกับจังหวัด ฉะเชิงเทราครับ วันนี้เอาแปดสิบไปก่อนมืออื่นตรงนี้จะเป็นแปดสิบห้า โอเคครับผม ถ้าสนใจ รถคันไหนก็ทักแอดมินมาได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ